สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SmartGold ภาพรวมตลาดทองคำโลกนะครับ ปรับฐานลงมาทดสอบแนวรับสำคัญ สามพันสามร้อย เหรียญ หลังจากตัวเลขการจ้างงานสหรัฐแข็งแกร่งเกินคาด โดยวันนี้นะครับยังคงต้องจับตาการเจรจาระหว่างสหรัฐและจีน ทิศทางราคาทองคำสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่าน นักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุก ผู้นำการลงทุนในทองคำของไทยนะครับ สำหรับราคาทองคำ ในสัปดาห์นี้เป็น วัน ที่เก้ามิถุนายน ถึงสิบสี่มิถุนายน เราจะเห็นความผันผวนของราคาทองคำ ในสัปดาห์ที่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนวันศุกร์ เกิดอะไรขึ้นในคืนวันศุกร์ราคาทองคำจึงร่วงลงมาประมาณสี่สิบเหรียญ แล้วเช้าวันจันทร์นี้คือที่เก้ามิถุนาราคาร่วงลงมาอีกประมาณ สิบเหรียญหลุด สามพันสามร้อย เหรียญลงมา ภาพหลักๆก็มาจากสองสาเหตุหลักก็คือหนึ่ง การที่ทรัมป์ได้ยกหูเจรจากับสีจิ้นผิงกว่าเก้าสิบนาที ซึ่งทรัมป์เองก็เคลมว่าการเจรจาพูดคุยดำเนินไปได้ด้วยดีแต่ยังไม่มีความชัดเจนออกมาในเนื้อข่าวนะครับ แค่เป็นเนื้อข่าวว่าได้ สมานฉันท์กันดีขึ้น แล้วก็จะพบกัน ในเร็วๆนี้ ในประเทศที่สาม แค่นี้ก็เป็นผลหลักเลยที่ทำให้ราคาทองคำร่วงลงมา ประเด็นที่สองก็คือการที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในคืนวันศุกร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Non-Farm Payroll ออกมาดีครับก็คือคนตกงานยัง ไม่มากนัก Non-Farm Payroll ยังดีอยู่ จากการที่เดิมคาดว่าจะไม่ค่อยดี แล้วก็อัตราการจ้าง ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การจ้างงาน ดังนั้นก็จะเห็นได้โดยองค์รวมก็คือเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังไม่ค่อยแย่นัก ซึ่งจะนำมาสู่การพิจารณาของเฟดที่ น่าจะยังไม่ลดดอกเบี้ยในการประชุมสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ สองประเด็นนี้ก็นำมาสู่ความคิดที่ว่า ราคาทองคำ ก็ถูกแรงเทขายลงมาเพราะว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แต่จริงๆดอลลาร์ที่แข็งก็แข็งเพียงเล็กน้อยนะครับคือจาก เก้าสิบแปดจุดเจ็ด มาที่ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ห้า ในเช้าวันนี้ ก็ไม่มาก แต่ว่าราคาทองคำค่อนข้างตอบรับได้รุนแรง เอส พี ดี อาร์ ในวันศุกร์เป็นผู้ขายพอสมควรประมาณตันเศษ ทองคำร่วงจากบริเวณ สามพันสามร้อย ห้าสิบ เหรียญ ลงมาปิดบริเวณ สามพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญ เช้านี้เปิดมาก็ค่อยๆทยอยลดลงมาจนหลุด สามพันสามร้อย เหรียญลงมาครับ ก็วิเคราะห์ได้ว่าโดยองค์รวมของทิศทางราคาทองคำในช่วงระยะสั้น น่าจะมีความผันผวนไม่แน่นอนสูง แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะ ไปเทสโลที่บริเวณ สาม สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญบริเวณนี้ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญทีเดียว เพราะแนวรับ ในระยะสั้นเนี่ยถูกเบรกลงมาแล้วบริเวณ สามพันสามร้อย เหรียญ ดังนั้นในเชิงกลยุทธ์การลงทุน ก็ยังย้ำว่านักลงทุนอาจจะต้อง บริหารความเสี่ยงให้ดีบางส่วนอาจจะตัดขาดทุนออกมาก่อนเพราะว่า ความผันผวนที่ไม่แน่นอน แต่นักลงทุนในระยะยาวก็ ยังอยู่ในสภาวะที่เราเชื่อว่าเก็บ ในระยะยาวๆได้เพราะว่า โดยองค์รวมของระยะยาวทองคำก็ยังเป็นเซฟเฮเว่น เพราะว่าการเจรจาอย่างไรก็ต้องมีการ แบ่งเป็นสองขั้วอยู่ดีแล้วก็ ภาษีก็ยังมีอยู่ แล้วก็จะทำให้ ภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา อย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ลง นะฮะแล้วก็จะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นอย่างช้าๆ เขาเรียกว่าเป็นการคงตัวของ ภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้ตอนหลังหลายๆฝ่ายก็วิเคราะห์ว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดอาจจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้ด้วยซ้ำไป แต่อย่างไรก็ตามทรัมป์เองก็พยายามกดดันอย่างยิ่งนะครับที่จะ ให้ทางเฟดนั้น ลดดอกเบี้ยให้ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ ที่เรียกว่าการเมืองพยายามเข้าไปแทรกแซง การตัดสินใจของเฟด ซึ่ง ถือว่า เป็นเรื่องที่ไม่สมควร กลับมาดูเรื่อง ราคาทองคำก็ต้องบอกว่า ราคาทองคำค่อนข้างที่จะ ผันผวนและกลับมา เทสโลอีกครั้งหนึ่งครับดังนั้น เชิงการลงทุนในลักษณะการเก็งกำไร MTS Gold ย้ำว่าให้ระมัดระวัง ราคาทองคำมีสิทธิ์ผันผวนลงไปก่อนได้ แล้วก็มีแนวรับหลักบริเวณ สามพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ถ้าหลุด สามพันสองร้อยห้าสิบ ลงมาก็มีโอกาสที่จะ หลุดต่อลงไปที่ สามพัน ได้ นะฮะ ดังนั้นตอนนี้การบริหารความเสี่ยงจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง แน่นอนครับการลงทุนกับ MTS Gold แม่ทองสุก ทั้งในระบบ Gold Online และ Gold Future ท่านนักลงทุน จะได้รับ ความปลอดภัย ในการรับโอนเงินและก็ข้อมูลข่าวสารที่เรา จัดส่งให้ในทุกๆสัปดาห์ นะครับทั้งวันจันทร์ ผมมาวิเคราะห์แล้วก็วันธรรมดาก็จะมี Marketing ของ MTS Gold เข้าช่วยวิเคราะห์ ติดตามเราได้ผ่านทุกสื่อไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ผ่าน MTS Gold MTS Gold นะครับหรือ MTSCapital ก็ได้ ซึ่งโดยองค์รวม ก็ยังย้ำว่าการลงทุนในทองคำเราพยายามซอยเป็นไม้เล็กๆประมาณ สิบถึงสิบห้า ไม้นะครับในการลงทุนแล้วก็เข้าทีละหนึ่งตัว การตัดขาดทุน ยังคงแนะนำให้ ต้องทำเพื่อบริหารความเสี่ยงเป็นช่วงๆแล้วก็ลดความเสี่ยงลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะแบบนี้ตลาดมีความไม่แน่นอนสูงครับ ดังนั้นการที่จะยอมหยุดภาวะขาดทุน บางส่วน ก็เป็นเรื่องที่ดี สำหรับการหยุดภาวะขาดทุนเราแนะนำให้หยุดเป็นสาม step step หนึ่งไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ step สามสิบ หกสิบ แล้วก็ร้อย อันนี้คือหลักการตัดขาดทุนต้องตัดเร็ว แต่การเข้าในตลาดต้องเข้าช้าคือเข้าทีละ ส่วน จาก ร้อยส่วน คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในเชิงของการลงทุนก็ จะได้เข้าใจว่า ในโลกปัจจุบันนั้นมีความเสี่ยงชัดเจนที่ มีประกอบกับข้อมูลข่าว ทองไทย น่าจะมีแนวรับระยะสั้นที่ดีบริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ แนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย บาท ทองตลาดโลกแนวรับ ที่แข็งแกร่งน่าจะอยู่ที่ สามพั สองร้อยห้าสิบ แนวต้านที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ครับ ก็ อยากจะให้ท่านนักลงทุนเข้าใจถึงวิธีการลงทุน และเข้าใจที่จะปรับพอร์ตให้ไปตามสภาพของตลาดที่มีความผันผวนอยู่ณขณะนี้ ขอให้ท่านนักลงทุนโชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ